กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้นี่เราดีใจมากดีใจมากไม่แนะนำตัวเลยไอ้เหี้ยอยู่กับผมเองกายดำอยากเกเรคุณเหมือนเดิมนายกับเขาอ่ะยังไงก็แค่พี่น้อง <laughs> โอเควันนี้ เราจะมารีวิวไออัตลักษณ์เฮียแล้วล่ะพลังที่มีชื่อว่าเอโตโยชิโมระ โมเดล2ไว้คราวหน้าแล้วกันนะ <laughs> โอเคมาเริ่มจากอันแรกก่อนเลยเนาะหางนี้ราคาอยู่ที่100 ล้าน และไม่แน่ใจว่าแอดมินเขาจะอัพราคาหรือเปล่านะ แต่ว่า แนะนำให้รีบไปซื้อเนาะแล้วเดี๋ยววันนี้จะรีวิววิธีอัพ rank ด้วยนะอัพรีวิว2อย่างเลยแม่งจะได้ทำทีเดียวนะ โอเคมา ราคาน่าจะอยู่ที่100 ล้านเหมือนเดิมใช่ไหมอยากได้สีเอโตจริงๆ ไม่ใช่สีขาวดำนะ เนี่ยเขียนอยู่reset to 800 but if you buy with Robux it won't affect if you in your โอเคฮะ มี skin ด้วยอยากลองว่ะ อันนี้นี่อยากลองเปลี่ยนสีก่อนสัก ไม่เอา ขอแบบ มีสีแดง ตังค์หมดยัง ดูแค่นี้แหละ เดี๋ยว ตังค์เหลืออีกสี่ขออีกสัก4 ล้าน <laughs> ขออีกสัก4 ล้าน ปึ้ง อ่ะ พอใจแล้ว <laughs> ใช่ใช่ไหม ใช่อย่างที่กูคิดใช่ไหมเดี๋ยวขอลองเช็คก่อน อันนี้แหละ <laughs> โอเคมาเรามารีวิวกันเลยเนาะเพื่อไม่ให้เสียเวลาและเสียเวลา skill E เป็นการพุ่งเข้าไปเนาะ cooldown น่าจะอยู่ที่มันมีบอก cooldown ไหมเอ่ยเดี๋ยวนะ ขอดูเช็คก่อน อ่าฮะ ชิป W I b ไม่มีบอกเหรอ ไม่มีบอกโอเค ไม่น่ามีบอกเนาะโอเค cooldown ประมาณ อันนี้เรากะระยะนะ ประมาณ4 วินาทีเนาะเดี๋ยวนะนับก่อนหนึ่งอะจองอะจามอะจี4 วินาที เป็นการพุ่งตัวขึ้นไปเนาะสามารถทำ damage ได้ด้วยเนาะแล้วก็เอาไว้หนีศัตรูได้ด้วย เช่นแบบเรากำลังหนีอยู่ปิ๊บปิ๊บปิ๊บพุ่งเข้าไปแม่งก็จะหนีได้แล้วก็พุ่งได้เอาอะไรประมาณนี้เนาะโอเค skill R เป็นการยิงปิ้วปิ้วปิ้วไม่ต้องกดค้างเนาะเป็นแบบปิ้วปิ้วปิ้วเล็กๆไปปิ้วปิ้วปิ้ว เอาเหมือนมันจะยิงไปประมาณ3นัดใช่ไหมถือว่ายะไม่ใช่3นัดเท่าไหร่วะเนี่ย1 2 3 4 5 5นัด5นัดถามว่าไกลก็ไกลอยู่นะถือว่าไกลอยู่ไกลอยู่ โอกาสโดนนี่ก็แบบ โอกาสโดนแบบถ้าตีเป็นกระจายอ่ะ ก็น่าจะยากน่าดู <laughs> โอเค skill cooldown อยู่ประมาณ6วิไหม6.5 ประมาณนี้เนาะ skill F ต่อไป ปิ้วปิ้วปิ้วเป็นการยิงออกไปแบบระยะประชิดไหม เหมือนมันแบบยิงมันต้องกระโดดยิงไหมไม่แน่ใจว่ะ มันก็เหมือนกันอะ <laughs> เป็นการยิงออกไปเนาะ cooldown เหมือนจะเร็วประมาณ 4-5 วิเหมือนเดิม ยิงออกไป 3 อันคมๆนะฮะ damage โอเค ต่อไปร่าง2ตัดทิ้งไปนะฮะ ต่อไปไปร่าง3เลย นี่เท่มาก ไอ้เหี้ยเหมือนเอโตะ100% ร่างต่อไปก็คือร่างที่มีชื่อว่าเอโต K2 stage 3โหมด 3 ใช้ RC ทั้งหมด 15 ล้านเนาะ nickname เอโตเดี๋ยวใช่เหรอเออใช่ ฮึ เออ nickname มันชื่อเอโต K2 อันนี้ร่าง4ไม่นับ 1 ROWL one of the strongest people in Tokyo กู อ่ะมา skill เริ่มจากตีปกติอันนี้ cooldown ถือว่านานนะตีปกติกระโดดก็รู้สึกว่าถ้ากระโดดเรา skill C เราใช้ไม่ได้เนาะ skill E เป็นการกดค้างนะฮะให้การเล็งแล้วก็แบบกดค้างไปเนาะกดค้างประมาณเดี๋ยวนับก่อนอันนี้ cooldown อยู่ที่7วิกดค้างประมาณสัก2วิก็ เรียบร้อยแล้วเนาะไม่ต้องกดนานกว่านั้นเนาะ skill R เหมือน skill แรกของ skill นี่เลยก็เป็นการพุ่งไปเนาะแต่รู้สึกเหมือนจะพุ่งแบบ damage แรงกว่าแล้วก็แบบจะ cooldown นานกว่าเนาะ แต่ว่า damage แรงกว่าก็โอเค ถือว่าโอเค ต่อไป skill F ใช้ไม่ได้นะฮะ F ต้องใช้ C combo ก่อนเนาะ ต้อง C ปึ๊บเป็นการกระโดดขึ้นไปเนาะแล้วก็ F ทุ่มลงมาเนาะจะมี damage ด้วยเนาะ combo ถามว่าไอ้ combo ไอ้ตัวนี้ยังไงกูก็ไม่รู้เหมือนกันเห็นมีคนบอกว่าสามารถ bug บอสได้กูก็ไม่รู้ว่า bug ยังไงนั่นแหละ ฮึบ ฮึบปิ้ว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 หนีแล้วกูเจอกัน <laughs> หนีแล้วกูเจอกันเนาะก็ damage มันก็ถามว่าดีไหมเนี่ยฟาร์มก็ถือว่าฟาร์มใช้ได้นะ การฟาร์มบอสก็ถือว่าใช้ได้ไม่ยากมากต่อไปจากร่าง3เข้าสู่โหมด Ultimate Skill เอาตกเรียบร้อย Ultimate Skill ร่างปูไทยนะฮะปูไทย skill ร่างนี้เป็นร่างแบบร่างสุดยอดแล้วมั้งน่าจะร่างสุดยอดแล้วของร่างปูไทย <laughs> ร่างของร่างเอโตะสิเป็นร่างปูไทยอร่อยเลยมึง กระโดดก็เป็นการกระโดดแบบเหมือน cooldown นานนะแต่ว่าเรียกว่าไงอ่ะ cooldown นานแต่แบบ มันกระโดดหย่องหยองอะหย่องหยองเหมือนแบบกระโดดสูงอะกระโดดสูงแบบเนี้ย ไอหย่องหย่อง ปึ๊บ ตอนนี้ยังใช้ skill C ไม่ได้นะฮะต้องรอให้อีกฝ่ายตบเราก่อนเนาะมาตบมา ใช้ได้แล้วโอเคตีปกติถามว่าเร็วไหมก็ถือว่าใช้ได้ skill มาเริ่ม skill เลย skill E เป็นการพุ่งเข้าไปหา2ช็อกนะฮะ2ช็อกเรียก2ช็อกไม่2ช็อตนะฮะพุ่งเข้าแบบปืบๆนะฮะเหมือนจะสร้าง damage แรงอยู่นะมาได้เอโตะกูอยากรู้เลือดมันเท่าไหร่ กูไม่เห็นเลือดมันเลยเพื่อนเลยอ่ะช็อกช็อกเห็นแล้วเห็นเลือดมึงแล้วเฮ้ยอย่าเพิ่งไปนู่นสิเอ้ยมานี่ก่อนมานี่ก่อน อ่ะช็อกช็อก เฮ้ยมานี่มึงสไลด์ไปไหนอะ <laughs> ฮึบอ่ะช็อกช็อกตก โอเคต่อไป cooldown นี้น่าจะประมาณ 6.7 วิประมาณนี้ไหม 6.7 วิอ่ะช็อกช็อกหนีก็ได้สู้ก็ดี แต่กระโดดสูงไปนิดนึงนะมึงอ่ะ <laughs> อ่ะช็อกช็อก ตีปกติอ่ะตีปกติ skill R เป็นการคำรามเนาะรู้สึกเหมือนจะ stun อีกฝ่ายไหม cooldown อยู่ที่ประมาณ8วิ stun อีกฝ่ายไหมอ่ะ เอา มึงอย่าสไลด์ไปดิ ปืบ stun ถือว่า stun อ่ะชอก cooldown 8วิก็ถือว่านานอยู่นะ ต่อไป skill F ตบเป็นการทุ่มด้วยโพเดียมนะฮะ อ่ะคำรามหนึ่งทีแล้วก็ชอกชอกแล้วก็ตกลงมา เออเศร้า เออเศร้า F เป็นการทุ่มด้วยโพเดียมแล้วกูจะทุ่มมันยังไง ถ้ามันอยู่ด้านบนขนาดนั้นแล้วมึงสไลด์ไปไหนวะสั้นนะ กูจะได้กระทืบมึงไหมเนี่ยเพื่อนโอ้ยให้กูทดลองก่อน โอ้ยติดติดติดแอติดอีกตัว อ่ะ มาเป็นการทุ่มด้วยโพเดียมนะ ติดสัตว์อ่ะ หน้านี้ มันเกิดอะไรขึ้น มันติด stun ไหมวะเพื่อน เอ๊ะเอะโตมึงอยู่นิ่งดิ ตบเป็นเหมือนจะแบบผลักเนาะ เป็นการมีติดผลักด้วย cooldown อยู่ที่ประมาณ6ไหม6วิ ประมาณ6วิ7วิ ไม่นานมาก ไม่นานมาก ปึ๊บ ไม่ต้องหนีคำรามไปอีกหนึ่งทีช็อกไปหนึ่งอ้าว ต่อยไปหนึ่งทีจะได้จบจบไอ้สัส จะได้จบจบโอเค ต่อไป skill C เป็น Starburst skill C เป็น ultimate skill เนาะ ต้องทำให้หลอดเนี่ย หลอดสีแดงเต็มก่อนเนาะ ก็ง่ายๆมีการชาร์จด้วยเนาะ ต้องแบบให้อีกฝ่ายตบ ซึ่งง่ายๆนะฮะ การให้อีกฝ่ายตบก็คือมึงเดินไปหามันแค่นั้นแหละ ซึ่งมันตบถือว่าไอ้ตัวนี้ถือว่า buff ดีนะ เพราะว่ามันตบเนี่ยเห็นไหมมอนมันตบเร็วแต่เบา เออ มันก็ทำให้ชาร์จได้เร็ว ไหนลองดูดิ Starburst ปิ้ว ครึ่งหลอด บอสครึ่งหลอด บอสยูคุโมะมึงครึ่งหลอดเองเหรอ อ่ะตบ อ่ะตบกูอีก ตบกูอีก เออ ตบ ตบ เออ อ่ะปึ๊บ เอา Starburst Stream เออสองรอบแตกเนาะ ก็ประมาณนี้เนาะ โอเค ก็จบสำหรับการรีวิว หางเอโต้ หางปูไทยนะ หางปูไทย เออ แม่งกระโดดได้ดีว่ะ เออ ชึบชึบชึบเนี่ย กระโดดแล้วก็ปึ๊บปึ๊บ <laughs> กระโดดแล้วอ่ะติดติดติดกระโดดก็ปึ๊บปึ๊บอ่ะ ต่อไป มากลับร่างก่อนเนาะ มารีวิววิธีอัพ rank นะฮะ rank แต่ละ rank นี่ถามว่าทำอะไรได้ rank แต่ละ rank จะสามารถเอาไปอวดคนอื่นได้แล้วก็เพิ่มเงินได้นะครับผมถามว่า rank เพิ่มยังไงครับผม เหมือนโลกูเลยครับผม ให้มารับไอ้ตรงนี้เนาะ รับไปมึงก็จะได้ให้ทำ quest ค่า rank ก็ดูจาก REP ครับผม รู้สึกเหมือนว่าถ้า rank ตันเนี่ย rank SSS เนาะ รามมันจะเท่าไหร่นะ3ล้านหรือ4ล้านเนี่ยแหละ ไม่ก็5ล้านจำไม่ได้เนาะ แต่ไม่เกิน3ล้าน เอ้ยไม่เกิน5ล้าน ไม่เกิน5ล้าน REP ไม่เกิน5ล้าน ก็ทำ quest ไปเรื่อยๆนะฮะผม แล้วก็พอทำ quest เสร็จก็มาส่งไปเรื่อยๆ ประมาณนี้เป็นต้นเนาะสำหรับไอ้นี่ก็เดี๋ยวแว้นให้ดูเลยละกันเวนเวน ตรงนี้จะได้ทีละ4ตัวรอบหนึ่งนะ ประมาณเกิดประมาณใช้เวลา 30 วิเราก็ไปตบไอ้ตรงนู้นก่อน แนะนำนะเปลี่ยนหาง <laughs> เอ้ยไม่ใช่เปลี่ยนหาง เปลี่ยนเป็นร่างไอ้นี่ร่างแบบร่างนอนร่างนอนนอนแบบนอนกิ้งก่ามันชื่อกิ้งก่าป่าวะนอนสี่ขาเนี่ยเออเรียกนอนสี่ขาเออให้สี่ขาแม่งทำงานอะไรประมาณนี้แล้วก็ยิงปิ้ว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  พอทำเอมาตรงไม้เสร็จไอ้ตรงนั้นก็จะเกิดพอดีเว้ย แล้วก็กระโดดขึ้นไปเสร็จแล้วก็ปึ๊บ แล้วก็ตกลงมาไม่โดนที่โอ้ชีวิต <laughs> ตกลงมาไม่โดนอีกเออ โอเค ตกมาตรงนี้ แล้วก็มาตรงนี้ แล้วก็มาตีตรงนี้ต่อ เสร็จแล้วนะฮะ กระโดดดึงไปอีกหนึ่งก่อน ปึ๊บปึ๊บ อันนี้สำหรับคนเวลเกินพันนะ ทำแบบนี้ถ้าจะเพิ่มแรง ปึ๋ง แล้วก็ไปตบเอโตนะฮะ พอตบเอโตเสร็จ ตบไอตรงนี้อีกรอบนึง แล้วก็รับ quest ได้เลยนะฮะ ถ้าได้แค่12นะ ถ้าน้อยกว่า12ก็ยินดีด้วย คุณนั้นได้ทำง่าย แต่ถ้าได้มากกว่า โอ้ย ถ้าได้มากกว่า12ยินดีด้วย คุณเกลือเด็ก <laughs> เหมือนเป็น quest ที่แบบไม่เพิ่มอะไรอ่ะ แบบเหมือนแบบมันต้องลุ้นดวงว่ามึงจะได้แบบ quest ง่ายๆ หรือ quest ยากๆ ใครๆก็อยากได้ quest ง่ายๆใช่ไหมล่ะ มันทำเร็ว ปึ๊บ ตก ชีวิต อ่ะกลายร่างเป็นปูไทยแป๊บนึง ใส่เดียวกับมันด้วยร่างปูไทยเนี่ยแหละ <laughs> ใส่เดียวกับแม่งด้วยร่างปูไทยนี่แหละ กูเหงา ปึ๊บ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 เดี๋ยวตัดมาตอนที่ใกล้เสร็จเลยแล้วกันเนาะ อ่ะ ตบเอโตเสร็จแล้ว เลือดแม่งแดงแป๊ดเลย เข้าไปปะทะร่างกายเนี่ย อะดึง อะดึง โอเค เสร็จแล้วก็มาฟาร์มตรงนี้ต่อนิดนึงเนาะ ตรงนี้ตึ๊บตึ๊บตึ๊บไปหนึ่งที แล้วก็ตึ๊บตึ๊บ แล้วก็แว้นมาตรงนี้แล้วก็ตบ เสร็จแล้ว quest หนึ่ง ประมาณนี้ไม่เกินใช้เวลาไม่เกิน2นาทีนะ ถ้าเวลเกินพันแล้วอะ ปึ๊บ แล้วก็รับ quest เอ้ยแล้วก็รับ quest ใหม่ quest มันก็จะ finish แล้ว แล้วเราก็จะได้ REP มาเนี่ย ประมาณ REP ล้านหนึ่งระดับ S ไหมไม่แน่ใจนะ อันนี้ได้2ล้าน4โอ้ ก็ทำไปเรื่อยๆฮะ ให้ได้ประมาณ5ล้านยิ่งดีนะ เพราะว่าหางไอหางใหม่ๆมา ไม่รู้จะแพงจะนี่เท่าไหร่ อือฮึ ส่วนอูเอเอเอหางยูอุตะที่มีที่แบบไปถามมาก็คือหางคนแบบร้านหน้ากากเหรอ มีคนบอกว่าเป็นหางของ คนที่แบบไอ้นี่เนาะร้านหน้ากาก มึงเหรอเพื่อน นั่นนายเหรอ ไอหางใหม่นั่นนายเหรอเพื่อน ขอหน่อยได้ไหมอ่ะ เดี๋ยวกูเหมาหน้ากากก็ได้ มึงซื้อให้กูหน่อยเถอะ <laughs> มึงแบบไอ้นี่ให้กูหน่อยก็ได้ กูอยากได้อะไรประมาณนี้เนาะ โอเคก็ประมาณนี้เนาะฮะสำหรับการรีวิวหางเอโตแล้วก็วิธีอัพแรงเนาะง่ายๆนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้ไปและ XD ขมุย